โอ้ยแกบอกงวดที่แล้วแกได้เป็นล้านนะพี่แกได้เป็นล้านนะพี่
โอ้โห
ก็สามตัวแตกไง
อืม
อุ้ยขอบคุณมากเลยที่โทรมาแบ่งปันน่ะ เดี๋ยวหลังเดี๋ยวผมขอเสียงออกช่องหน่อยนะ ไม่ยอมอีก
อืม
<laughs> ขอเป็นความลับนะโอเคโอเคแต่รอบนี้ผมถ่ายคลิปนั่นเนี่ย
อ๋อ
อ๋อไม่ว่ากันครับโอเคครับขอบคุณมากครับที่แบ่งปัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ อ๋อ โอ้ยจำได้อยู่ก็งวดที่แล้วส่งให้ผม ที่ส่งให้ผม เข้าสามตัวเลย จำได้จำได้จำได้โอ้ยงวดนี้ล่ะมายัง มาแล้วเหรอโอ้ยดีใจมากเลยจะได้เอาแบ่งปัน FC ผม แล้วจะให้ผม ใส่ชื่ออะไรล่ะ ฮะ ใส่ชื่อ รับมอเตอร์เวย์เลยเหรอ หรือว่าจะให้ใส่หนุ่มมอเตอร์เวย์ <laughs> ไม่เอาใช่ไหม โอ้ยเอารับมอเตอร์เวย์เอารับมอเตอร์เวย์เนาะ งวดที่แล้วโอ้ยเสียดายมากเลยพอดีผมไม่ได้ลงให้ FC ไงที่ส่งมา696โอ้ก็69กับ90 69 90แล้วที่ให้ผมเน้นอะไร89ด้วยใช่ไหม89 69 90แล้วก็89แล้วก็ไอ้696เนี่ยโอ้โหยอมเลยว่าเข้าเต็มๆเลย แต่เสียดายผมไม่ได้เอาให้ FC แต่งวดนี้ผมให้แล้ว <coughs> เดี๋ยวผมให้พี่ทิศกัน
ครับ
เดี๋ยวพี่ทิศกันเขียนให้ผมหน่อย
เอา เขียน
รั
นะเขียนอะไร
บมอเตอร์เวย์
เขียนยังไง
รับชื่อรับมอเตอร์เวย์ แกไม่ให้ใส่หนุ่มมอเตอร์เวย์ผมว่าจะใส่หนุ่มมอเตอร์เวย์สักหน่อย
รับมอเตอร์เวย์ อ๋อ
<laughs> แกไม่ยอม
เดี๋ยวเขียนแป๊บนึง
<laughs> ครับ
รับมอเตอร์เวย์
ใช่รับมอเตอร์เวย์อย่างนี้เลยนะ
อ๋อ
แม่นมากพี่
อืม
งวดที่แล้วนี่ส่งมาให้ผม
อืม
696
อืม
แล้วแกให้สองตัวมาเลยนะก็90 69แล้วก็89แค่นั้นน่ะ
อืม
ถือว่าเข้าเต็มๆนะ โอ้ยกลัวจะ
กับกำลังคุยอยู่
กำลังคุยครับอ้าวว่ามามีตัวอะไรบ้างครับ2
อะไร
7 0 2 7 0ใช่ไหมครับ
สามตัว
สามตัวเลย2 7 0
270เอาไปเขียน
2 7 0 2 7 0
เขียนแล้วเขียนแล้ว
เขียนอะไรใช่ไหม
เขียนแล้ว
มีสองตัวไหมครับ มีเหมือนเดิมใช่ไหม อ๋อมี10
สองตัว
10
10
10เดี๋ยว ใจเย็นๆพี่ เสร็จยังพี่
เขียนแล้ว10นะ
10เนาะแล้วก็19
19
19
เขียนละ
ครับ19แล้วก็90
90
90 09ใช่ไหม
มีกี่หางเนี่ย
ครับ 33
3แค่นั้นไง
แค่นี้แหละ เน้นเน้น
นี่
เน้นเน้นเน้นไปที่90
90วงกลมเลยเนาะ
ครับวงกลมไปที่90พี่
วงกลม 90
ครับครับ ป๊าด <laughs> เอามันมานะตัวนี้หนักๆเลยเหรอ
เอ้ย เดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนเขียนวันที่ก่อน
เอาพันคูณพันเลยเหรอ
พันคูณพัน
โว้ยแกบอกงวดที่แล้วแกได้เป็นล้านนะพี่
โอ้โห
ก็3ตัวแตกไง อุ้ยขอบคุณมากเลยที่โทรมาแบ่งปันน่ะ เดี๋ยวหลังเดี๋ยวผมขอเสียงออกช่องหน่อยนะ ไม่ยอมอีก <laughs> ขอเป็นความลับนะโอเคโอเคแต่รอบนี้ผมถ่ายคลิปนะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อไม่ว่ากันครับโอเคครับขอบคุณมากเลยครับที่แบ่งปัน วันที่1พฤศจิกาอ่ะถ้างั้นขอบคุณเดี๋ยวผมจะขอเอาตัวเลขนี้มาโชว์ FC ก่อนนะครับ
1 พฤศจิกา 68
ครับครับครับพี่เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมว่าจะใส่หนุ่มมอเตอร์เวย์ไม่ยอมบอกว่าให้รับมอเตอร์เวย์อ่ะรับมอเตอร์เวย์กับมอเตอร์เวย์ โอเคครับขอบคุณมากครับ
อ่ะนี่เขียนละ
นะ
โชว์หน่อย
<laughs> โอ้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่คิดว่าแกจะโทรมาวันนี้ไง
อ่า อ่า
มานั่งไปนั่งมาแกโทรมาก็เลยมานั่งนี่โอ้ขอบคุณมากอ่ะ มาฟังกันรับมอเตอร์เวย์พี่น้องรับมอเตอร์เวย์งวดที่แล้วนี่ถือว่า แต่ว่าแอดประวัติต้องขอโทษขออภัยนะเพราะว่าผมก็เพิ่งได้ แกส่งมาผมก็ไม่กล้าจะเอามาเปิดเผยไงเพราะว่ากลัวว่าเขาว่าเอาเลข
อืม
no name มาให้เงี้ย
แสดงว่าเคยให้มางวดหนึ่งแล้ว
แกให้มา3งวดแต่งวดก่อนนะมันก็เข้าแบบตัววิ่งบ้าง ตัว2ตัวบ้างเงี้ยมันก็เข้าอยู่
อืม
แต่ไอ้งวดที่แล้วนี่แหละ3ตัวเลย
อืม
เสียดายมากที่ไม่ได้เอามาเปิดเผยถึงเอามาเปิดเผย FC ก็ไม่ได้ดูอีกเหมือนเดิมครับ อ่ะแต่งวดนี้แกให้มาแล้ว <coughs> 270
270
มาพูดทำไมเนาะ
เขียนให้แล้ว <laughs> โชว์เลยเดี๋ยวเขาก็ด่าอีกหรอก
เขียนให้แล้วนะ เดี๋ยวก็หาว่าลีลาโอ้ย เอานี่เอา270นะแล้วก็10
เออ
19แล้วก็90นะเน้นไปที่90ตัวหนักๆตัวกลมๆนะไอ้2ตัวนี้จะตัดก็ได้นะบางคนชอบตัดก็ลองตัดก็ได้ครับ
วงกลม 27
70 70 20แล้วก็
27 20 70
70เนี่ยอันนี้ถ้าจะตัดก็ตัดได้นะแต่อันนี้ก็ตามนี้จะกลับจะอะไรแล้วแต่ลองดูเผื่อจะมาอีกเพราะว่างวดแล้วแกได้
อืม
ไม่อยากจะพูดเลยเกือบล้านนะพี่
อ่ะ โอ้
3ตัว นี่เขาหนักนะนี่ได้มารับเลยมอเตอร์เวย์นี่
แกบอกว่าไงนะก่อนวางสาย
ฮะ
พันคูณพันใช่ไหม
พันคูณพัน ไอ้เราเพราะว่างวดที่แล้วแกได้อยู่แล้วไง
อืม
พันคูณพันก็ไปคูณกันดูอ่ะงวดที่แล้วแกก็พันคูณพันได้สองตัวด้วยไงเพราะแกให้มา6
อ๋อ
696
โอ้โห
696
ตรงๆเลยนี่
แกให้มา696แล้วก็69 แล้วก็90แล้วก็89แค่นี้
อืม อ๋อ
งวดนี้ก็ให้มาแบบนี้ แต่ไม่รู้จะเข้าหรือไม่เข้า
สามตัว สามตัวหางเดียว
แต่แกไม่ได้ตัด70ไงตามจริงแกต้องตัด70ให้ผมนะแต่แปลกไง
อืม 27 20 70ก็ไปตัดเอา
มัน แล้วแต่งวดตัวบางทีงวดเขาจะตรงกันบนล่างก็แล้วแต่เนาะ
อ่า
แต่อันเนี้ยแกให้มาแบบนี้ก็ชอบก็จัดไปอ่ะ
อืม
งวดแรกที่เอามาเปิดเผยนะครับ งวดแรกที่เอามาเปิดเผย
ออกสื่องวดแรก
ออกสื่องวดแรก ลับ
มอเตอร์เวย์
มอเตอร์เวย์
ไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ไม่เคยได้ยิน แน่นอนไม่เคยได้ยินแน่ๆคนทำงานมอเตอร์เวย์รู้อยู่ว่าเงินเดือนเขาเดือนเท่าไหร่
อ๋อเขาทำงานที่นั่น
เงินเดือนก็เดือนเท่าไหร่อ่ะแค่นั้นนะ
อ๋อ
เนาะ
ครับ
เข้าใจซึ่งกันและกันครับขอบคุณมากเลยครับพูดมากเดี๋ยวก็หาว่าเราอีกไป
อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ เออเอาโอเคอ่ะโอเค
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น